สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์จะสรุปเลขให้ เอฟ ซี ฟังเด้อค่ะเด้อ เอาแบบรวบรัดเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นว่ามันอันยาวเพิ่นก็บ่ค่อยอยากเบิ่ง ว่าเลขออกมาก็ว่าเลขออกแล้วจังมาเว้าสู่ฟัง ตามที่แม่พิมพ์วงไว้สีแดงก็คือเลขที่เพิ่นเคยถือเนาะค่ะน้องงวดที่แล้วเด้อแล้วก็ พิมพ์ก็ตามลำดับเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเลยเด้อค่ะเอาแบบง่ายๆเนาะ มักก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แม่พลอย เพิ่นก็ย้ำมาอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะสองห้าเพิ่นว่าแม่พิมพ์เอ้ยว่าซั่นเจ้าสิได้เที่ยวมาหาข่อยเด้อสิ้นเดือนนี้เพิ่นว่า แล้วก็พอสน ตามลำดับเลยเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อมาก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะมีแต่ผู้โศกเพิ่นมานี่ล่ะแม่พิมพ์ลงให้เบิ่งนี่นะ จ้ะตอนปูตานกไหโซก พอโศกไส้ นะคะเบิ่งไปตามนี้แล้วเนาะ จังสิง่ายจังสิไวขึ้นแน่ อันนี้ก็เรียกคุณยาย นะ ผู้เพิ่นถือเพิ่นหมานทั้งนั้นแหละแม่พิมพ์ไปอันท้ายถ้ำมากก็ได้เนาะ มากก็แคปหน้าจอไว้นะแม่พิมพ์เด้อบ่มักก็ผ่านจ้า เจมิวขั้วน้องเมฆนี่ก็เพิ่นก็ย้ำมาว่าเพิ่นไปขอเลขอยู่ต้นมะกอกให้ละเด้อ กุกเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้หนึ่งแปดสี่เพิ่นว่า เพิ่นโทรมาบอกมื้อเช้านี่ล่ะจ้า แม่ปันก็โทรมาบอกย้ำแล้วว่า สามเก้าอีกเด้อเพิ่นว่าลูกชายเพิ่นเก่งให้เลยเด้อค่ะ เอฟ ซี ที่แรกเพิ่นวงให้สามห้าเนาะบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าย้ำสามเก้าอีกนำเพิ่นว่า นี่ก็เฮาสิได้อันรวบรัดตัดตอนไวขึ้นเนาะค่ะเนาะ จังบ่น่าเบื่อ เบิ่งเอาเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อคันมักเนาะค่ะเนาะ ว่าหลายตัวก็หลายอยู่แล้วค่ะบ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดเนาะ คันออกก็สิซื้อตัวเดียวโลดแล้วแม่พิมพ์ว่าหั่นนี่ล่ะจ้ะ ตามลำดับเด้อค่ะนี่แม่ติ๋ม แม่ติ๋มแล้วก็พ่อแดงกุ๊ก นกพูดได้อยู่ขั้วน้องเมฆ ที่วงไว้ก็คือเพิ่นถูกจ้างงวดที่แล้วเนาะเพิ่นให้ถูก เลขหมาน้อย พอหำน้ำโชคพอหำคนนอนทงนอนทานี่งัวน้อยมาตูรถแม่พิมพ์เด้อนี่ แนมเบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งทันบ่เนาะ ถ่ายยาวยืดหลายก็หลายนาทีก็จมจ้า เอาแบบรวบรัดโลดแม่พิมพ์ว่า น้องแย้มอยากมาบอกเลข น้องภูมิห่างหายไปโดนแล้วน้องภูมิ ค่ะนี่ก็ร้านผ้าไหมที่แม่พิมพ์ไปใส่สุดสวยนี่ละจ้า จับออกมาจังสีได้ เอฟ ซี เด้อเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ พอปอก พอปอกที่ว่าเฮาตามหาตัวเพิ่นนั่นเห็นเด้อค่ะเพิ่นก็ให้เจ็ดสามนี่ละนี่ก็เลขเพิ่นนี่ละสองหกสามสี่สองเจ็ดนี่ละค่ะ มาที่แล้วเพิ่นก็บอกคนถือหมดบ้าน เห็นแล้วเห็นตัวเพิ่นแล้ว แล้วก็แม่ติ๋งน้องแกมโบ เด้อค่ะ มาก็ลองเบิ่งเนาะ เอาง่ายๆ นี่ก็น้องฟายอยากมาบอกเลข เห็นหมูบอกก็อย่าบอกน้ำหมูหาเป็นจังบุญ มันก็บอกยายเป็นตึกตลอดละจ้ะ น้องก้อยก็ บ่เปลี่ยนแปลงเด้อค่ะ เอฟ ซี งวดที่สิบเอ็ดแล้วเด้อจ้ะเจ็ดห้ากับหนึ่งเก้า ซื้อเลขก็ซื้อกลับเอานำบนล่างจ้ะ น้องบ่หลายตัวดอกเลขน้องมีซ้ำนี่ละน้องยิ้ว เบิ่งแล้วเลขก็มีแต่ตัวเดียวกันจ้ะหลายหลายเจ้าซื่อๆแต่ว่าเลขตัวเดียวกันเบิดนี่แม่อูดเฮา ฝันดี ลุงมีเส้นก็ไปตามให้เลยเด้อนี่ รีไซเคิลนี่จะที่เพิ่นให้สามเจ็ดน้องว่าไปหนึ่งห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหกเด้อค่ะ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อ ค่ะมาก็แคปหน้าจอไว้เนาะ มันก็เลขแม่พิมพ์ฝันเห็นพอจะลงช่องแม่พิมพ์ผ้ารวยเด้อค่ะ ฝันเห็นพอที่มันเสียไปแล้วเนาะ เราปูเขามาเขามาบอกเลขมันมาบอกเลขรถแม่พิมพ์อีกแล้ว แม่พิมพ์ก็สิซื้อไว้นำนั่นแหล้วว่าซั่นดอก นะจ้ะ มักกะนำแม่พิมพ์บ่มักกะผ่านจ้า แม่น้อยฝันแม่น งวดที่แล้วให้เจ็ดสามตัวเดียว แม่น้อยฝันแม่นเนาะเจ็ดสามสามเจ็ดงวดที่แล้วนี่ งวดนี้เราให้ ก็ลูกพ่อโอให้เลขงวดที่แล้วก็ให้สามเจ็ดมาบอกพ่อตอนบ่ายสองพุ่นนะพ่อก็ซื้อบ่ทันแต่ว่าพ่อก็ถือคือเก่าล่ะแม่เจี๊ยบเพิ่นฝันได้เก้าห้า แล้วก็แม่งอก แม่งอกนี่งวดที่แล้วได้ยินมานี่ล่ะงวดนี้เพิ่นเลยให้สองหกกับเจ็ดสี่เด้อค่ะ เอฟ ซี ก็มีแต่ผู้เป็นโศกเบิดล่ะจะแม่พิมพ์ไปตามมาให้เด้อ นะคะก็ลองเบิ่งเนาะ นี่ก็เลขไปขออยู่ศาลปู่ตายายอยู่อันทะเลบัวแดงแม่พิมพ์เคยได้นะคะ มาแต่ขอนแก่นแม่พิมพ์ผ่านทางมาแม่พิมพ์หลุดมาแวะแม่พิมพ์หลุดกลับมาถือเลขได้แสนกว่าก็เลยดีใจแล้วมื้อนี้ไปอีกเนาะ ก็เลยไปขอเพิ่นก็เลยเห็นเลขนี่ล่ะค่ะ มักก็ลองเบิ่งเด้อบ่มักก็ผ่านจ้ะ แม่พิกุล นี่ล่ะค่ะ ตามนี้แล้วเนาะเลขเฮาก็ได้ พ่ออุทิศเด้พ่ออุทิศฝันเด้อ พ่ออุทิศฝันเมื่อคืนนี้ เจ้าที่มาบอกว่าซั่น ปู่อยู่นี่ละติแม่พิมพ์ว่า ว่าที่แรกก็เข้าทั้งหลุมทั้งล่าง เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี เด้อแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะมักก็ลองเบิ่ง ปู่ธุดงค์ก็มาให้เขามาแล้วตามตัวพ่อแล้วหมู่บ้านนี้ นี่ล่ะค่ะ จ้ะตามลำดับนี่ละ แต่ป่านนี้ก็ ดนอยู่จ้ะเวลา ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์ในอย่างมีโชคกันเด้อค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์ก็สรุปเลขเนาะก็ลงให้เบิ่งทั้งสองช่องเลยได้ เอฟ ซี ลงอันเดียวกันนี่ล่ะค่ะมันสิได้บ่หลายเนาะ สิได้บ่ยาวเฮาสิได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้จ้า ผู้เพิ่นซื้อไว้แล้วก็ดีไปเนาะ กระเทิงอีกช่องนึงช่องแม่พิมพ์พารวยเด้อค่ะ บางเทื่อคลิปกะ ลงบ่ซ้ำกันเด้อจ้าช่องแม่พิมพ์พารวยก็คลิปนึงช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์ก็คลิปนึง ก็ เอฟ ซี ก็กดเข้าไปเบิ่งให้กำลังใจแม่พิมพ์นำเด้อค่ะเด้อก็ขอบคุณหลายๆเนาะที่เป็นกำลังใจให้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศได้ไปสอหาแนวทางดีๆมาฝากกันจ้า อยู่ไสก็ไปสอหามาให้อยากให้ได้นำกันเนาะค่ะเนาะ ก็จังใดก็ผิดถืออันใดก็ให้อภัยกันเด้อค่ะเด้อ บางเทื่อก็เว้าขีนหูแน่ก็ ก็คิดว่า เป็นแนวทางค่ะ เทื่อเพิ่นก็บ่ถือใจอันใดก็บ่เป็นหยังแม่พิมพ์ก็ขอโทษเด้อก็พ่ออุทิศก็ได้เนาะก็ผู้เพิ่นให้กำลังใจแม่พิมพ์ก็หลายจ้ะ เอฟ ซี แม่พิมพ์ก็ ดีนำแม่พิมพ์ทุกคนล่ะจ้า นี่ล่ะค่ะเลขที่แม่พิมพ์เก่งออกมาเด้อนี่ คันมักนำแม่พิมพ์ก็ลองเบิ่ง พิมพ์ว่ามันบ่ไปไสดอกเลขมันสิอยู่ใกล้ๆนี่ละ นี่จ้ะ แคปหน้าจอไว้เด้อคันมักนำแม่พิมพ์ เก่งไว้จังซี่ล่ะจ้ะ ออกตัวใดมามันก็เข้าใส่แม่พิมพ์เบิดนั่นล่ะ นี่เลขพ่ออุทิศเพิ่น อุทิศเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ มันวงไว้นี่ล่ะ อันนี้ก็เลขน้องก้อยแม่พิมพ์ก็ลัดไว้ให้จังซี่ละจ้า แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อคันมัก จ้ะ เลขมันก็อยู่ซ้ำนี่ละ คิดว่าได้นี่คันเฮามีบุญก็สิถูก ซึ่งเลขก็ขอให้เฮาถูกทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็ทำบุญให้ทานไปตามกำลังทรัพย์เฮานี่ล่ะค่ะขอเพิ่น ขอเทวดาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าพอที่แม่พิมพ์ก็ฝันดีแล้วละ คิดว่าสิถืออีกอยู่ดอกนะแม่พิมพ์ว่าเนาะออกพรรษาแล้วปู่เพิ่นเล็ดโตนอยู่ดอกจ้า หรือให้กำลังใจพ่ออุทิศก็แม่พิมพ์เลยเด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางเนาะ สู่ไปนำกันจ้าหาเฮาสู่เข้ามานี่จังใดมันมักเนาะ นี่ตัวนี้ก็น้องก้อยเพิ่นให้มาจังซี่ ก็เลยจังซี่แล้วนี่แม่พิมพ์ว่าอั่น สิเป็นไปได้ก็สิมีสองอีกเป็นสองก็บ่จักแล้วซื้อหลายก็เบิดหลายคือว่าล่ะซ้ำนี่ก็ถือกันละคันจะถือเนาะจ้ะเนาะ ค่ะก็ขอให้โชคมานำกันทุกคนเด้อค่ะเด้องวดสิมานี่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ ขอให้เฮารวยๆเฮงๆไปนำกันเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ